วันนี้ผมมากิน
มาอยู่ร้านหมูกระทะวันมาดูกันวันนี้จะเล่นอะไรบ้าง ไป ลืมอย่างหนึ่งคือกลับกล้องไม่ได้งั้นหันกล้องแล้วกัน พบเห็นกับน้องเรา <laughs> น้องอีกคนนึง แล้วก็พี่อีกคนนึง คุณจะถ่ายคลิปลง YouTube ไม่ได้เหรอ
ไอ้ก็คือซีอีเนาะไอ้ปังว่ะ เบิ่งหมูเบิ่งหมูไอ้ผู้ติดตามบักหลายคน
แอค
เนี่ย เนี่ยมันเฮ็ดเว้าตัวบักใหญ่เพียเบิ่งเพีย
ผู้ติดตามกี่คนล่ะ
จำบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
ไปเล่นก้อนหิน
ที่โดนมัน
แต่
ครับผม
ลงคลิปแค่นี้แหละ บาย